เรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงช่วยกันใส่ใจ take care ดูแลของดีใกล้ๆตัวเรา มามามาเราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา มามามาเราไบโอ
เอาแรงกว่านี้แรงกว่านี้
รวมหัวใจเป็นไบโอแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา
โอเค
มามามา
ท่าจบ สังเกตที่ท่าจบคนแรกนะฮะ ชวนเลี้ยวขาและคนนักแข้งนะฮะเอาละความหนักใจอยู่ที่คุณกั้งแล้ว
แป๊บนึงครับผมเพิ่งสังเกตว่าน้องลงทุนขนาดถอดรองเท้าเลย
อะไร
ขนาดนี้นะฮะคือต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆเราดูจากความที่ว่าใครกล้าแสดงออกแล้วก็ใครมีท่าเต้นที่แบบว่าความคิดสร้างสรรค์
ครับผม
ต้องบอกเลยที่โดดเด่นมาคนแรกนะฮะ
ใครดีครับ
ต้องยกให้น้องจริง
อ่า นางงามนพมาศปีล่าสุดนะฮะความสามารถพิเศษปั่นจักรยานขึ้นดอยสุเทพเออห้านาทีด้วย
นอกจากนอกจากน้องจะเคลียร์ท่าเริ่มแล้วท่าจบน้องก็มีฮะ
ขอขอดูท่าจบอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้จบไงฮะ
ตึกตึกเปาะ
เออ รู้สึกว่าท่าจบนี้จะเป็นท่าเลียแมลงริมผนังนะฮะเมื่อกี้น่ารักมากเลยทีเดียว
ไหนไหนโรงโรงเรียนน้องอยู่ไหนฮะตรงไหนครับ
เออ โรงเรียนตรงไหนฮะเอาโบกมือให้เพื่อนหน่อยครับโรงเรียนเรา ทำไมฮะรังเกียจเพื่อนเหรอครับ
ไม่กล้าจะโบกมือ
ตอนแรกกันบอกรักเพื่อนเมื่อกี้นั่งข้างๆกันนะฮะยังไงฮะ
แต่สังเกตอาจารย์นะครับเมื่อกี้อาจารย์เอาโทรศัพท์ปิดหน้าทันที
อาจารย์บอก
โรงเรียนใครไม่รู้แต่ปิดหน้าก่อน
อาจารย์ อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดถอดเสื้อปิดหน้าคลุมหัวได้ปิดแล้วนะครับอาจารย์บอกไม่เป็นไรลูกศิษย์กล้าแสดงออกสุดยอด
ดีนะฮะอ่ะ
อีกหนึ่งคนครับ
ขออนุญาตคนนี้ก่อนเนาะ
ก้าวขึ้นมาฮะ
และด้านนี้นะฮะ อ่ะก้าวขึ้นมาด้านนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตอนแรก
ก้าวมาด้านนี้อ่า โพสไว้โพสไว้ เออเชิดหน้าเชิดหน้าเชิดหน้าอีกเออบิดเอวปวดเอวบิดเอว
โอเคค้างไว้นะ
เออ
โอเค
ค้างไว้ค้างไว้ ห้ามเปลี่ยนท่าโอเค ตีสี่ครึ่งท่านี้คุณก้าวครับคนต่อไป
ตีสี่ครึ่งแล้วก็กลับก่อนเลย <laughs> นี่ครับด้านนี้ต้องบอกเลยว่าตอนแรกดูว่าเออใครที่แบบว่าจะมีความกล้าแสดงออกซึ่งมีน้องคนหนึ่งอะตอนแรกทำท่าว่าจะไม่เต้นเลยเลยแต่เต้นหนักมาก
ครับ แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ
น้องคนนี้ครับ น้องคนนี้ฮะ ตอนแรกน้องเขาดูเป็นแบบว่าเด็กที่มีความแบบว่าเราจะคิดก่อนเราจะเต้นท่าอะไรดีวะแต่พอเพลงมาปุ๊บไม่คิดแล้ว
เออ อาจจะคืน เออ ตอน
มาเลยจ้ะเพราะฉะนั้นนะขอเป็นตัวแทนนะครับผมขอบคุณมากฮะน้องๆนี่ยังอยู่บนเวทีได้
ครับ อยู่บนเวทีครับเดี๋ยวเชิญมาฝั่งนี้เลยนะครับอ่ามาจะมานิดนึงชิดหน่อยชิดหน่อย
แต่มาด้านนี้แหละ ครับผม อ่ะชิดกันชิดกัน
ชิดในนะฮะกลับไปโกนหนวดด้วยนะฮะแต่ทองเส้นใหญ่มากพี่ชอบตรงนี้แหละครับอ่ะตอนนี้เหลือสองคนสุดท้ายเราจะให้ทั้งสองนะครับแดนกันแบบมันๆเลยนะครับถ้า create ไม่ create แล้วแต่จัดไปนะครับโดยเราจะวัดจากเสียงโหวตของคนทั้งหมดนะครับภายในห้องนี้
อ่า
อืม
คือชอบคนไหนกรี๊ดคนนั้น
ถูกต้อง
ใช่ฮะ
ยัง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  มันแอบขโมยซีนนะ
ขอเร็ว
อ้าว แปลแปล
ซับซับซับหน่อยพี่ขอซับหน่อย
ขอซับไตเติลหน่อยครับแปลว่าอะไรฮะ
ได้ยินทันไหม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดี๋ยว
เอางี้ฮะเราให้น้องเขาแข่งกันเลยดีกว่า
โอเค
ทีนี้นะฮะเอาแบบว่าเต็มที่อะไรนะ ยอมแพ้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องกล้าแสดงออกโอ้ย
คู่ต่อสู้บอกว่า
กาดงามมาก
ขอร้องช่วยช่วยด้วยกันช่วยเต้นด้วยกันก่อน
ครับ โอเคอ่ะก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวเดี๋ยวพวกเราช่วยเชียร์ด้วยอย่าลืมนะครับเราจะวัดจากเสียงโหวตนะครับว่าสองคนใครจะชนะนะครับ
มา
ข้างบนครับพร้อมแล้ว music มา
มามามาเรา BioGang พวกเรามา
อ่ะอ่ะอ่ะ
กินยอมแพ้
รวมหัวใจเป็นไบ
โอ้ ย
โอแก๊งมาช่วยกันอนุรักษ์ของดี
อ่ะ
ที่มี
อ่ะ
ในบ้านเรา
โอ้โห
ไม่เป็นไรเรายังมีเพลงต่อไป
เฮ้ยไป
โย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 
สู้เขาเราเร็ว พวกเราปรบมือเป็นจังหวะ
เอาท่าเด็ดออกมาเลยนะเพลงจะจบแล้วนะเอา
อ้าวไม้เด็ดไม้เด็ดไม้เด็ดสุดท้ายครับ เจ้าเจ้า อ่ะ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  โอ้โอ้
เอาเดี๋ยวไม่แฟร์เดี๋ยวไม่แฟร์เต้นหน่อยเต้นหน่อย
โอเค อ่ะเจ้าเจ้า
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y
แข่งหน้า ตาย
แล้วข้างบนด้วย
and Z.
Let's go
Yeah.
เจ้าเจ้าอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเต็มที่เต็มที่หน่อยแล้วเจ้าเจ้าอ่ะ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 
I think so.
เออ เอาละเอาละโอเคพวกเราปรบมือ โอ้โห